หลังจากที่เราพูดถึง Amnesia The Dark Descent กันไปแล้ว เราก็มาคุยถึงภาคอื่นของมันซะหน่อย หลังจากที่ Amnesia The Dark Descent ได้ปล่อยออกมา พอมี title ที่ชื่อว่า Amnesia ขึ้นปุ๊บ ทุกคนก็จะคาดหวังถึงความเป็นเกม horror เกมหนีผี และการแก้ puzzle ขึ้นมาทันที ซึ่งวันนี้เราจะมาดู Amnesia Justine ภาคเสริมสำหรับ Amnesia The Dark Descent ที่จำหน่ายโดย Frictional Game ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตอนแรกมีแต่ในเวอร์ชั่นของ Steam เท่านั้น และค่อยๆมาอัปเดตในแพลตฟอร์มอื่น ใน PlayStation สี่ นั้นจะถูกขายร่วมกันเป็น Amnesia The Collection ซึ่งเป็นการผูก สาม เกม ระหว่าง Amnesia The Dark Descent Justine
Bienvenue.
และ A Machine for Pigs สุดท้าย
You are now listening to the sound of my disembodied voice.
Collection นี้ก็ไปลงบน Xbox One ในปี สองพันสิบแปด
It will serve you no purpose to look for me, for this is a voice from the past.
และ Nintendo Switch ในปีสองพันสิบเก้า ด้วย ในเวอร์ชันของ PlayStation สี่นั้น
I bid you welcome
ได้มีการนำ trophy เข้ามาในเกม
to my cabinet of perturbations.
เป็น ระบบ Achievement บน
It is my study of the human psyche,
พีซี ซึ่ง แน่นอนว่าระบบนี้ก็
specifically yours.
มีใน Xbox One ด้วยเช่นเดียวกันด้วยความ
A set of recordings have been prepared to chaperone you through the chambers ahead.
ที่มันเป็น setup gameplay ที่คล้าย กัน
There are a few parts to the study, and it is up to you,
เราจะ มาพูดถึงเนื้อ เรื่องกันเป็นหลักแล้วกันนะครับ
not only to pass, but to figure out what elements are important.
โดยที่จัสติน นั้น เริ่มจากการที่ขังคู่ครอง ของเธอไว้
Please go on.
กับตัวประกันอีกสามคน
Move into the next chamber.
ไว้ในห้องทดลองของเธอ
Just remember,
นั้น
they can always save you.
จัสตินก็ดื่ม
There is always a way.
น้ำยาที่ทำให้เธอเสียความทรงจำไป โดยที่มีการเขียนโน้ตผ่านการอัดเสียงของตัวเองเอาไว้ เพื่อเป็นการทดสอบของตัวเอง ซึ่งการฟังเสียงของตัวเธอเองนั้น จะได้รับข้อมูลว่าเป็นการอธิบาย การทดสอบทางจิตเวช รวมถึงจัสตินนั้นจะต้องเลือกที่จะฆ่า หรือจะช่วยคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นั่นคือการทดสอบของเธอ จัสตินนั้นจะได้ตะเกียงที่ว่างเปล่ามา แต่ในเกมนี้ไม่มีน้ำมันให้เก็บ จึงกลายเป็นตะเกียงที่ไม่มีประโยชน์ถ้าหากเราไม่ใช้ Level Editor หรือว่า Hack ซึ่งการเก็บตะเกียงขึ้นมานั้นจะทำให้ประตูทางออกนั้นเปิดขึ้น ห้องแรกที่จัสตินจะเจอนั้นเป็นเรือนจำที่มี หก ห้องขัง ซึ่งใน สาม ห้องนั้นจะเป็นห้องที่เก็บคู่ครองเอาไว้ สาม ห้อง ส่วนอีกห้องหนึ่งจะมีนักโทษที่ชื่อว่าด็อกเตอร์วิกเตอร์ฟูเรียผูกติดไว้กับโต๊ะ ซึ่งจัสตินสามารถเลือกที่จะฆ่าหรือว่าไว้ชีวิตได้ ถ้าหากจัสตินโยกคันโยกที่อยู่ถัดจากประตูของด็อกเตอร์ฟูเนีย กลไกก็จะลดระดับหนามแหลมลงมาแล้วฆ่าเขาตายโดยการเจาะตัวเขา ซึ่งการกระทำนี้ก็จะไปเปิด mechanic ให้มีบันได ลงมาจากเพดานทำให้ผู้เล่นผ่านบททดสอบนี้ไปได้ แต่หากจัสตินเลือกที่จะปล่อยให้ฟูเนียมีชีวิตอยู่ เธอก็จะได้รับส่วนหนึ่งของบันไดที่มันหักออกจากกัน ซึ่งเราก็ต้องเอากล่องมาซ้อนๆกันเพื่อปีนบันไดและยึดติดส่วนของบันไดนี้กลับเข้าไป ซึ่งต้องใช้ความพยายามมากขึ้น เช่นเดียวกันนั้น ถ้าหากเราเข้าไปในห้องที่ใกล้กับทางเข้ามากที่สุด เราก็จะเจอคู่ครองคนแรก โอลอยส์ ซึ่งผู้เล่นสามารถซ่อนตัวได้จนกว่าเขาจะจากไป เขาเป็นคู่ครองคนเดียวที่จะคอยเดินออกจากพื้นที่เรื่อยๆ และต้องจำไว้ว่าใกล้กับทางเข้านั้นจะมีหิ้งที่วางกล่อง โดยในกล่องนั้นจะมีขี้ผึ้ง ซึ่งมันจะต้องจำเป็นในการใช้ในการเล่นแผ่นเสียงบางประเภท อีกทั้งกล่องนั้นยังเอามาซ้อนกันเพื่อขึ้นไปในบางจุดอีกด้วย หลังจากที่ออกจากเรือนจำโดยการเข้าไปในอุโมงค์บนเพดานนั้น เธอก็ต้องลงไปที่โถงทางเดิน ซึ่งนำไปสู่สถานที่ที่น่าสนใจอีกสามแห่ง เส้นทางหนึ่งคือการที่จัสตินนั้นเอาแผ่นเสียงพร้อมกับขี้ผึ้งนำแผ่นเสียงไปเล่น ถ้าหากเราเล่นเพลงนี้ มันก็จะเปิดเผยสิ่งที่จัสตินทำกับคู่ครองของเธออีกคนหนึ่ง บาซิล ซึ่งเป็นบันทึกการสนทนา โดยที่เราจะเห็นว่าบาซิลนั้นตื่นขึ้นมาในลักษณะที่ถูกจับ และมีความสับสน มีความมึนงงจากการดื่มไวน์ เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น โดยที่จัสตินนั้นยอมรับว่าแอบใส่แอบซินต์ลงไปในเครื่องดื่มของเขา ทำให้เบซิลนั้นหงุดหงิด และบอกว่าเขาจะไม่เล่นด้วยนะ ปล่อยเขาเป็นอิสระเดี๋ยวนี้ จัสตินบอกว่าเธอจะให้อิสระกับเขา ถ้าเขาบอกว่าเธอสวยแค่ไหน เขาบอกเธอว่าเธอสวยมากเลยทีเดียว แต่นี่ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ผิด เห็นได้ชัดว่าจัสตินต้องการคนที่บอกว่าความงามของเธอช่างมืดมน ซึ่งนั่นเป็นคำกล่าวที่มักจะใช้กับมารดาที่เสียไปแล้วของเธอ เป็นสิ่งที่คนมักจะพูดถึงแม่เธอแบบนี้ เมื่อเบซิลพูดแบบนี้ จัสตินจึงทำให้เขามองไม่เห็น เบซิลนั้นโกรธมากและสาบานที่จะฆ่าเธอเพื่อแก้แค้น ซึ่งเหตุการณ์นี้ยังเป็นตัวบ่งบอกอีกว่าเหตุใดคู่ครองอีกสองคนจึงตาบอดเช่นเดียวกัน อีกเส้นทางหนึ่งนำมาสู่ห้องที่มีเตาผิง มีภาพวาดที่ดูน่ารำคาญ น่ารบกวนอยู่บนผนัง และก็มีโต๊ะที่ใช้สำหรับการทรมาน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นการทรมานเบซิลเนี่ยแหละ เราจะเจอแผ่นเสียงอีกครั้ง เมื่อเราลองเปิด จะอธิบายว่าฟูเนียเป็นคนรู้จักของพ่อจัสติน ซึ่งมีเหล็กร้อนอยู่ในเตาผิง เป็นไปได้ว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จัสตินใช้ทำให้เบซิลนั้นตาบอด และเส้นทางที่สามจะไปสู่ห้องถัดไป นั่นคือส่วนถัดไปของเกมและบททดสอบของจัสติน จัสตินจะเดินไปถึงห้องสมุดที่โถงทางเดินนั้นมีประตูสองบานอยู่ฝั่งละหนึ่งข้าง และมีโปรเจคเตอร์ที่ฉายสไลด์อยู่ที่ปลายโถง ห้องสี่ห้องที่อยู่ตรงทางเดินนั้นจะมีสไลด์ที่ใช้กับโปรเจคเตอร์อยู่ตามชั้นหนังสือหรือวางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งถ้าหากเราจุดไฟด้วย Tinder Box ก็จะทำให้โปรเจคเตอร์และสไลด์นี้ใช้งานได้ อย่างไรก็ตาม หนึ่งในห้องเหล่านี้ขังคนไว้หนึ่งคนที่จัสตินจะต้องเลือกว่าจะไว้ชีวิตหรือจะฆ่า นั่นคือคุณพ่อเดวิด ซึ่งเราจะไม่เห็นเดวิดเป็นตัวเป็นตน แต่เราจะได้ยินจากกำแพงอีกฝั่งหนึ่ง แต่เราก็จะเห็นตัวเขาได้ผ่านรูปภาพในห้องเดียวกัน เราก็จะรู้ว่าเขาเป็นยังไง ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าคุณพ่อเดวิดนั้น
You should really reflect on these past events and consider what they meant,
ถูกมัดไว้กับโต๊ะ ใน สภาพที่เปลือย เปล่าตรงผนังที่เราได้ยินเสียงของ
what you have learned about your true nature.
เดวิดนั้น จะมีคันโยกและช่องใส่สไลด์สอง ช่อง
Father never knew me.
โดยที่เราจะต้องโยกคัน โยกเพื่อไป
He thought he did, but then he was frightened.
ส่วนถัดไปของการทดสอบ ถ้าหาก เราโยกคัน
And he was ever the same again.
โยก โดยการใส่สไลด์ที่ผิด
I can still see
หรือไม่ได้ใส่นั้น คุณพ่อ เดวิดก็จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
lying there on the floor. He looked so surprised.
และฆ่าตาย โดยเราจะได้ยินเสียง ซึ่งถ้าหากเราโยกคันโยก โดยการเอาสไลด์ที่
The star-shaped soapstone stained by his blood
สี่ไปใส่ไว้ด้านบน และสไลด์ ที่สามใส่ไว้ด้านล่าง
fell to the floor with a thuddy sound.
คุณพ่อเดวิดก็จะถูกปล่อย
Maybe not,
โดยที่ไม่เป็นอันตราย
for I was but a child.
และก็ ขอบคุณผู้เล่นต่อมาเราจะอยู่ในห้องที่มีกล่องแสง
With careful ambition, I dared
มีซุ้มอยู่สองข้าง
resting.
ซุ้มอยู่สองอัน ในแต่ละด้าน ด้านซ้ายด้านขวา ทั้งสองมีชั้นหนังสืออยู่ ช่องทางด้านซ้ายนั้นไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่มีประตูที่มีเสียงมาจากในนั้น เป็นเสียงเหมือนเป็นกรงเล็บอยู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบาซิลที่เป็นคนขีดข่วนนี้ แต่ประตูนั้นมีการติดตั้งไม้อย่างแน่นหนา ซึ่งเราก็คงจะผ่านไปไม่ได้ ที่ฝั่งขวานั้นเราจะเจอจดหมายตรงชั้นหนังสืออันหนึ่งเป็นจดหมายลับ ซึ่งเอาไว้ unlock ending อีกแบบหนึ่ง หลังจากนี้จัสตินจะเข้าไปในห้องที่ไม่มีแสงไฟ และประตูที่เราผ่านเข้ามานั้นก็จะล็อก ที่นี่คือที่ที่เราจะเจอคู่ครองคนที่สองหรือเบซิล เมื่อเบซิลปรากฏขึ้นนั้น เขาก็จะไม่หายไป และจัสตินจะต้องหาวิธีที่จะจัดการกับเขา การย่องนั้นมีประโยชน์มาก เพราะว่าเบซิลนั้นตาบอด แล้วการกดคลานกดย่องนั้นก็จะทำให้เป็นการเดินที่เงียบด้วย เบซิลจะหันมาโจมตี ทำร้ายเราทันที
So it comes to an end.
ถ้าหากว่าผู้เล่นนั้น เดินผ่าน
Now that you have seen what you truly are,
object ต่างๆที่อยู่ใกล้ทางออก แต่ อย่างไรก็ตาม
you are able to go on and face eternity
พอมาถึงจุดๆนี้แล้ว เราก็สามารถออกจากทางออกไปได้อยู่ดี
without fear,
หรือเราจะเขวี้ยงของต่างๆเพื่อทำให้เบซิลนั้นสับสนก็ได้
without
หลังจากผ่านเบซิลไปแล้ว จัสตินจะเข้าไปสู่พื้นที่ที่มีน้ำท่วมระดับเข่า ที่นี่เราจะเจอ คนที่เราจะต้องเลือกชะตากรรมให้เป็นคนที่สามและคนสุดท้าย นั่นคือสารวัตรมารอตและเพิ่มเติมเราก็จะเจอคู่ครองคนสุดท้ายของเรามาโลเดอวิกนีเราก็จะเจอที่นี่เช่นเดียวกัน ในห้องเล็กๆนั้นสารวัตรมารอตจะติดกับดักอยู่ ซึ่งเราสามารถขังเขาได้ ถ้าหากจัสตินไม่ปิดประตูห้องนี้ มาโลจะโผล่ขึ้นมา โจมตีและฆ่ามารอตก่อน โดยที่จัสตินนั้นจะมีเวลามากพอที่จะหลบหนีออกไปได้ ถ้าหากจัสตินเลือกที่จะปิดประตู มาโลก็จะไม่สามารถไปถึงมารอตได้ ซึ่งนั่นทำให้สารวัตรนั้นรอดชีวิต แต่ทำให้จัสตินไม่มีเวลาที่จะหนี ถ้าหากเราเลือกที่จะช่วยสารวัตรมารอต มาโลก็จะมาสนใจที่จัสติน ซึ่งนั่นทำให้การเล่นนั้นยากขึ้น ซึ่งการหลบจากมาโลนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าการเดินในน้ำนั้นมันทำให้เกิดเสียง แม้ว่ามาโลจะเป็นคู่ครองของจัสติน ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะตาบอด แต่เขาก็ยังคงได้ยินเสียงอยู่ดี เมื่อจัสตินหนีจากมาโลได้แล้ว เธอก็จะ ไปสู่ทางใต้ดินซึ่งนั่นจะพาจัสตินไปสู่โถงทาง
This was the best one yet. So elaborate.
เดิน
It's just
ที่เชื่อมกันอยู่
too much.
มันมีข้อความที่เขียนอยู่บนผนังตลอด ทางซึ่งนั่นทำให้
Enough of this. Get up, Justine.
ค่อยๆทำให้จัสตินนั้นเสียสติ หรือว่า sanity ที่ลดลง หลังจากนี้เธอก็จะเข้าไปสู่ห้องใหญ่ โดยที่ฟังเสียงที่เธออัดไว้ก่อนหน้านี้เป็นอันสุดท้าย ซึ่งเสียงนั้นบ่งบอกว่า
It's all right, Eloise,
ด้วยเหตุที่เธอนั้นผ่าน
but
บททดสอบ
you can never be too certain.
ทั้งหมด ผลของมันนั้นทำให้เธอสามารถพบเจอความเป็นอมตะและไร้ซึ่งความกลัว และกำแพงนั้นก็เริ่มบีบให้ห้องมันเล็ก ลงเล็กลง
That's me, isn't it?
แบบที่หลบหนีไม่ได้
Such intricate machinery.
จัสตินนั้น ตื่นตระหนก
Such a life was never meant for me.
จนสุดท้ายนั้นสลบไป เมื่อตื่นมาก็พบว่ากำแพงนั้นหยุดบีบตัวเข้ามาแล้ว แล้วก็ถอยกลับไป เมื่อถึงจุดนี้ของเกม มันก็จะทำให้ผู้เล่นนั้น
Don't want any of the guests coming in here.
เพิ่งรู้ได้ว่าตัวเองนั้นเล่นเป็นจัสติน เพราะว่าเธอเริ่มจะพูดแล้วนั่นเอง จัสตินนั้นเช็คดูแล้วรู้
Mademoiselle Justine, are you down there?
ว่าประตูด้านหลัง นั้นล็อกอยู่เพื่อไม่ให้ผู้
Is everything all right?
ถูกทดลอง
Of course, Clarice, I'm quite all right.
นั้น หลบหนีออกไป หรือ เดินขึ้น
Is everything ready for tonight?
ไปชั้นบนเพื่อคุย กับเพื่อนเมทของ
Yes, the goose is ready any minute now.
เธอแคลริส
The guests should be arriving within the hour.
ซึ่งนั่นขึ้น อยู่กับว่า เราได้ช่วยใครไว้บ้าง
Did I hear voices from downstairs?
เราจะได้รับเสียงต่างๆที่มาจากหลังประตูที่ล็อก
I certainly hope not.
อยู่ถ้าหากว่าไม่มีใครรอดชีวิตเลย เราก็จะได้ยินเสียง ของเอลอยส์ขอให้คุณอยู่
That silly Clarice.
และเสียงของเบซิลบอกว่าเขาจะตามหาคุณ และมาโลที่แสดงความอยากที่จะกินเรา ถ้าหากเราช่วยคนไว้ได้สักคนสองคน เราก็จะได้ยินเสียงผู้รอดชีวิตเหล่านั้น ขอให้คุณเปิดประตูให้ ในตอนจบนั้นถ้าหากเราไม่ได้เก็บจดหมายลับใน ห้องสมุดนั้นมา หลังจากออกจากดันเจียนนี้ จัสตินก็จะคุยกับแคลริสว่ามื้อถัดไปจะกินอะไรกันต่อดี แต่ถ้าหากเราได้รับจดหมายลับ มันจะมีบทสนทนาที่แตกต่างออกไป จัสตินจะถามแคลริสให้ส่งจดหมายลับให้หน่อย ถึงแม้ว่ามันจะช้าไปหลายปี เธอบอกว่าพวกเขาควรรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้สำหรับ Expansion ภาคเสริมคือ Amnesia Justine นั่นเองนะครับ ตัวเกมเป็นตัวเกมปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ ถึงแม้ว่าจะนำมาลงทีหลังปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า กับเครื่องคอนโซลก็ยังเป็นเกมในเชิงของจิตวิทยาอยู่เช่นเดิม สุดท้ายนี้ก็ต่อไปอาจจะเป็น Machine for Pig เพราะว่าเราจะได้ดูว่าในจักรวาลของ Amnesia นั้น มันจะเดินทางต่อไปเป็นอย่างไร มันเป็นจักรวาลที่ดีสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของจิตเวชต่างๆนะครับ ก็เสพไว้เป็นความบันเทิงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ